ที่ปรึกษา
ใครมาเป็นนางแบบก็จะดัง
ตอนขณะนี้นะคะกำลังมีพรีเซนเตอร์นะคะ
เริ่ม อันนี้ไม่เอาเหรอ
ชื่อ
มองไม่เห็นขวดเลยอะพี่
พี่หนุ่ยนะคะก็จะ
เอางั้นใช่ไหม
อันนี้มันเป็นแพ็กเก
มา
ไลฟ์สดดีกว่าแล้วค่อยไปแอบเอาวิดีโอของชาวบ้าน
จไหน ใหม่แล้ว
ลองใช้นะคะผลิตภัณฑ์นะคะ
สรรพคุณอะไรบ้างนะ
ที่ชื่อว่า Body Renewal นะคะ
Renewable Body
ที่ปรึกษาคุณสมบัตินี่
ค่ะ
Essential
ยังบ้างนะ
Essential นะคะ Body Renewal นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วย
ผิวหย่อนคล้อย ตูดลายได้เนาะ
ยกกระชับนะคะเราสามารถมาใช้ในเรื่องของ
อะไรนะแล้วก็หัวขายเรื่องตูดลายนะ
ช่วยในเรื่องของยกกระชับตรงหน้าท้องนะคะที่ตอนที่เราต้องการที่จะ
ตูดหย่อนตูดลายเนี่ยท้อง อะไรวะ
ลดน้ำหนักให้ผิวเรากระชับตรงนี้ได้นะคะ
ท้องลายตูดลาย
ตูดลาย
ก็ได้ทุกส่วนของร่างกายนะคะ
ขา ส้มก็น่าจะคุมอยู่แล้ว
ตอนนี้สำหรับวันนี้เนี่ยคุณหนุ่ยก็จะมา
เปลือกส้มขาเปลือกส้มเหรอ
ก็มันเปลือกส้มมันรู้อยู่แล้ว
ใช้ตรงบริเวณที่เป็นใต้ท้องแขนนะคะ
จุดขานั่นแหละ
ที่เป็น ช่วงที่หย่อนนะคะ ลองพี่หนุ่ยลองขยับดูสิคะนานนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แบบ นะคะ
อ่ะโอเคก็
อันนี้เดี๋ยวมาละเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกัน
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมารีวิวในส่วนของการใช้ เขาเรียกชื่อสั้นๆก็ได้นะคะว่า Bye Bye Arm นะคะ แต่ทีนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะมาใช้ในส่วนของการใช้ตรงนี้ค่ะ เราจะดูก่อนว่าผิวของพี่หนุ่ยเนี่ยมีแบบไหนบ้างนะคะ อย่างแรกเลย เรามาดูนะ ผิวส้มของพี่หนุ่ยเนี่ย พี่หนุ่ยแบบ มีแขนหย่อนคล้อยนะคะ แล้วควรให้พี่หนุ่ยถอดนาฬิกาออกก่อนได้ไหม จะได้ดูว่าโอเค ผิวของพี่หนุ่ยก่อนที่เราจะใช้นะคะทำแขนแบบนี้ก่อนนะคะ ผิวพี่หนุ่ยเนี่ยเรามีผิวที่โอเคนะ มีผิวตกกระแบบนี้นะ แต่ว่าก่อนที่เราจะใช้ก็ต้องบอกก่อนว่าแขนของเขาเนี่ยมีผิวร่องส้มตรงนี้เวลาแกว่งไปนะคะแขนสองข้างนี้ลองแกว่งลองดูนะเนี่ยเห็นไหมมันจะแกว่งแกว่งแล้วก็มีผิวคลื่นของแบบผิวส้มนะคะ ก็คือไขมันของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้ก่อนที่กระจะใช้ตัวนี้กระจะใช้ตัวนี้ให้ดูค่ะว่า ก่อนที่เราจะไปตัวถัดไปค่ะ เราจะใช้ด้วยตัว shower gel ก่อนทำไมถึงต้องใช้ตัวนี้ ตัวนี้ต้องบอกก่อนค่ะว่า ไม่เหมือนกับครีมอาบน้ำทั่วไป ไม่เหมือนกับสบู่ แต่ทำให้กับผิวพี่หนุ่ยเนี่ยค่ะ เย็นสบายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผ่อนคลาย สิ่งสำคัญผิวของพี่หนุ่ยค่ะ จะเรียบเนียนแล้วก็ยกกระชับได้มากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค อาบน้ำ โอเคนะคะ เวลาใช้อันนี้ใช้แค่นิดเดียว ไม่ต้องใช้เยอะ แล้วก็รูปแบบนี้ ดูนะคะว่าบางคนนะคะก่อนที่จะ ใช้ตัวถัดไปเนี่ย ผิวของแต่ละคนนะคะมีตกกระ มีกลิ่นตัวนะคะ สามารถที่จะใช้ตัว shower gel ค่ะ ได้ก่อน ผิวค่ะ จะขาวเรียบเนียนแบบเป็นธรรมชาติ ข้อแขนนะคะที่ด้านหรือว่าดำนะคะ จะดีขึ้นด้วยนะคะ หอมไหมคะ รู้สึกได้เลยค่ะว่าเดี๋ยวจะให้สัมผัสนะคะว่าผิวของพี่หนุ่ย ฝั่งก่อนทำเนี่ยร้อนมาก ร้อนจริงๆนะคะ แล้วก็เวลาที่หลังทำค่ะจะรู้สึก
พ่อเปิดเน็ตให้แม่หน่อย
เย็นแบบไหนนะคะ
เน็ตแม่หมดแล้ว
คนส่วนใหญ่เวลาเป็นอย่างนี้ไหม
ผิวใครที่แพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะ ลองดูนะว่าผิวของพี่หนุ่ยนะคะจะเนี่ย
35
shower gel จะซึมเข้าไปในผิวเราค่ะ ได้ดีมากจะไม่มีฟอง แต่ถ้าเราใส่น้ำอีกค่ะ ก็จะมีฟองนะคะ พี่หนุ่ยลองเอาแขนข้างนั้นมาเทียบสิ เป็นยังไงบ้างคะ
กดยัง
โอ้
คืออันนี้แค่
สว่าง
shower gel ทำให้ผิวของพี่หนุ่ยค่ะ
อืม
มีความกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ
อืม
รหัส เอาสามตัว แค่นี้ใช่ไหมสามตัว
ให้พี่หนุ่ยค่ะรบกวนเอาแขนฝั่งนู้นนะคะมาใช้เทียบกันโอเคไหมเห็นความกระจ่างใสไหมคะ นี่คือแค่ใช้หนึ่งครั้ง แต่ว่าแขนฝั่งนี้ยังร้อนอยู่เลยร้อนเหมือนแบบผิว อุณหภูมิในร่างกายเรา แต่ฝั่งนี้ค่ะ พี่หนุ่ยจะรู้สึกว่าเย็นสบาย ถึงจะอยู่ทั้งวันก็จะเป็นผิวที่ชุ่มฉ่ำเย็นสบายนะคะ
เห็นไหม
ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ใช้ตัว shower gel นะ ไม่ได้ใช้ shower gel ก็สามารถที่จะใช้ เพียงแค่ตัว body ได้ แต่ถ้าใครที่ไม่ใช้ตัว body ไม่เป็นไรนะ สามารถใช้แค่ตัวนี้ก็สามารถที่จะผิวเรียบเนียนได้เช่นกันนะคะ แต่ถ้าใช้คู่กันค่ะ ผิวเราจะยกกระชับ เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าตัว Bye Bye Arm ตัวนี้ค่ะ จะช่วยให้ผิวของพี่หนุ่ยเนี่ยจากเรียบเนียนดูกระจ่างใสขึ้นแล้วนะ แต่ใต้ท้องแขนค่ะ จะดีขึ้นแบบไหน เห็นไหมคะ ผิวของพี่หนุ่ยยังแบบ คนละสีกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ดูแบบกระจ่างใสเลยอยากใช้ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าผิวของพี่หนุ่ยเนี่ย ฝั่งที่เป็นใต้ผิวส้มนะคะ เรามาดูกันวิธีการตบใต้ท้องแขนให้ อันนี้ของใหม่นะคะ ของใหม่ แกะเลยใช่ไหมคะ
แกะ
อุ้ยแตกแล้ว ได้ค่ะ เหมือนกัน อันนี้จะเป็นแพ็กเกจเดิมนะคะ เราใช้นะคะ แต่ว่าตอนที่เราตบนะคะ ตอนที่เราตบนะ ถ้าเราตบเองค่ะ จะบอกวิธีการตบด้วย ดูนะ ตรงนี้ที่เราอยากจะให้มันกระชับนะคะ เราลูบลงแบบนี้ก่อน ผิวของเราค่ะจะรู้สึกว่า มีความชุ่มชื้นของผิว ถ้าหากว่าเราตบเองนะเราก็ยกมือขึ้นอย่างนี้เราก็ตบขึ้นแบบนี้แต่ว่าอันนี้ถ้ามีคน ทำแบบนี้ค่ะเราทำแบบนี้เบาๆ เราดูนะว่าแขนของพี่หนุ่ยค่ะไม่ถึง3 นาทีนะคะแขนของพี่หนุ่ยเนี่ยจะยกกระชับขึ้น ยังไงก็ฝั่งโน้นนะคะ
โทรมาแล้วจ้ะ
อันนี้แค่เบาๆนะคะรู้สึกไหมคะ แต่ว่าเราก็ลูบลงเรื่อยๆเหมือนแบบที่เราออกกำลังกายว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยกำลังเต้นนะคะแดงๆ แต่รู้สึกว่าผิวแบบขาวขึ้นไหม
ใช่ สว่าง
ไหล
ไม่เจ็บนะ พี่หนุ่ยลองเอาฝั่งนู้นมาเทียบกันดูสิ เห็นแค่ความกระจ่างใสไหมคะ
โอ้เห็น
อื
คือ
ค่ะ
ม
คนละสีเลยแล้วก็บอกเลยค่ะว่าจะอยู่อย่างนี้แล้วก็จะกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวของพี่หนุ่ยเนี่ยได้แบบนี้ดูคนละสีไหมคะ
ผิวดูชุ่มชื่นขึ้นดู
อ่า
ดูคนละสีแล้วก็ตกกะที่มีอยู่นะคะถ้าเราใช้ต่อเนื่องค่ะอันเนี้ย
ใช่
จะดีขึ้นด้วยนะคะอันนี้แค่ผิวแบบให้ดูเฉยๆนะแต่เวลาที่เราจะตบให้ยกกระชับขึ้นให้เราทำแบบนี้ด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะผิวส้มของไขมันของฝั่งเนี้ยถ้าเราทำดีก็จะมีขึ้นแต่ถ้าเราใช้ทุกวันตัวเนี้ย ผิวส้มของตัวนี้ค่ะจะดีขึ้นนะคะเพราะว่าตัว body จะช่วยสลายไขมันได้ด้วย โอเค อันนี้แป๊บเดียวนะคะพี่หนุ่ยรู้สึกยังไงคะ รู้สึกคันหรือยัง
อืม
ยังไม่ได้คันมากนะแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าอยากให้ยกกระชับขึ้นอีกค่ะ ตีให้ตัวเองรู้สึกว่าแดงๆขึ้นก็ได้แต่ว่าอันนี้ทำไม่ถึง1 นาทีนะคะเรามาลองดูผิวของพี่หนุ่ยกันอันดับแรกให้เห็นก่อนว่าผิวของพี่หนุ่ยเนี่ย มีความกระจ่างใสก่อน เนาะ
ใช่
อยากใช้กันเลยไหมคะ
อยากใช้
ยา
ผิวของพี่หนุ่ยไม่ใช่คนผิวขาวแต่เป็นคนผิวสีน้ำผึ้งนะคะแต่ดูความ
เลย อืม อืม
ใสอยากใช้ไหมคะ
ดูมีสุขภาพดูวาว
เรียบเนียน ใช่ดูวาวแต่ฝั่งนี้แบบยังเหมือนเดิมนะผิวแห้งไหม
แห้งใช
ผิวแห้งแต่ฝั่งนี้รู้สึกว่าผิวของพี่หนุ่ยเนี่ย
่
ดูกระจ่างใสขึ้นนะคะเนาะอันนี้คือแค่สีผิวก่อนนะคะแต่ว่าดูค่ะว่าตัวที่เราตบไปแขนของพี่หนุ่ยเนี่ย อ่ะพี่หนุ่ยฝั่งนู้นอ่ะให้ดูฝั่งนี้ก่อน ให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะแขนของพี่หนุ่ยเนี่ยยังมีร่องของตัวนี้อยู่เห็นไหมคะเนี่ย
อือฮึ
ฝั่งนี้ ยังหย่อนเยอะไหม
ค่ะ เยอะ
แบบ ให้ดูฝั่งนี้ก่อนที่จะไปต่อเห็นไหมคะที่เราจับขึ้นมาเนี่ยตัวนี้ยังเป็นเส้นของไขมันอยู่นะคะเนาะฝั่งที่เราใช้ไม่ถึง1นาทีกันนะคะของฝั่ง body นะคะฝั่งนี้ตึงขึ้นไหมคะ ยกกระชับขึ้น
ตึงกระชับใช่
ยกกระชับขึ้นนะคะแบบนี้นะคะแต่ถ้าถามว่าถ้าเราใช้ต่อเนื่องค่ะไม่เหมือนที่เราไปตัดไขมันออกนะคะต้องบอกตามความเป็นจริงว่ามันไม่อาจจะแบบขนาดนี้แต่ถ้าพี่ๆหรือว่าใครที่ใช้ต่อเนื่องค่ะแน่นอนว่าผิวของคุณค่ะจะยกกระชับขึ้นเหมือนถ้าเราอยากให้กระชับขึ้นอีกอย่างนี้นะ อย่างเงี้ย เห็นไหมคะตัวเนี้ยจะ ฝั่งนู้นค่ะทำ เห็นไหมมันจะรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันตึงขึ้น ฝั่งนี้ยังเห็นเป็นริ้วรอยตรงนี้ค่ะจะต้องย่อยๆอยู่เลย แต่ตัวเนี้ยค่ะรู้สึกว่ามันรู้สึก เร่งกระชับขึ้นอันนี้คือผลลัพธ์ของตัว body นะคะซึ่งใช้ในครั้งแรกนะคะก็คือจะเป็นตัวนี้ อันนี้แค่ต้นแขนนะ ต้นขาก็ใช้ได้หน้าท้องก็ใช้ได้นะคะสำหรับใครที่แบบมีท้องลายด้วยสามารถใช้ได้นะคะแล้วก็ตบทั้งเช้าเย็นแล้วก็ขาค่ะตบเข้าแบบนี้ ลองวัดนะคะถ้าหากว่าใครที่มีสายวัดนะคะลองใช้สายวัดเนี่ยวัดดูวันแรกว่าเท่าไหร่แล้วก็3วัน3วันถ้าตบตามที่กระไดบอกแบบนี้นะคะแล้วก็จะลดลงกี่เซนนะคะลองวัดผลของตัวเองกินเหมือนเดิมค่ะทานอาหารเหมือนเดิมแต่ว่าไอ้สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมค่ะเราใช้แบบนี้ตบหลอดนึงค่ะใช้ได้นานไหมประมาณ2เดือน2เดือนใช้ทางร่างกายเลยนะคะแต่ว่าเราให้ตบมันรู้สึกว่าไอตัวครีมบายบายอาร์มเนี่ยค่ะเข้าไปซึมในผิวเรานะคะเนาะ ฝากไว้นะคะถ้าหากว่าใครที่มีในส่วนของเซลลูไลท์แบบนี้นะคะก็ทักคนที่ส่งลิงก์ให้กับเราหลังจากนี้ได้เลยนะคะว่าเราอยากทดลองค่ะว่าไขมันส่วนเกินของเราเนี่ยแบบไหนนะคะก็สามารถที่จะทักสนใจกับคนที่เขาส่งลิงก์ให้กับคุณเลยนะคะ โอเคค่ะ พี่หนุ่ยเป็นยังไงคะ
โอเครู้สึกเหมือนมันร้อนๆแล้วมันไอ้นี่ขึ้นนะ
ใช่ร้อนแล้วตึงด้วยนะคะแขนของพี่หนุ่ยอันนี้คือแบบ
มันกำลัง burn ช่วย burn เลยเพราะฉะนั้นลดน้ำหนักก็จะใช้ได้ด้วย
มันกระชับจริง ส่วนหน้า ดูนะในส่วนของข้างหลังอันนี้คนเราแบบไม่ได้แบบบางทีไม่ได้ไลฟ์สดนะแต่จะให้เห็นว่าโอเคไอเนี้ย
อืม
ดูนะตึงขึ้นไหม
ตึงขึ้นใช่
มาก
ตึงอันนี้คือตึงขึ้นฝั่งนี้ให้ดูนะฝั่งนี้ป่ะ เห็นไหม
อันนี้ยังย้อยๆเลยมันเลย
มันเหลว
เห็นไหม
ใช่
ก็คือแบบอันนี้คือไม่ได้ตบไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ยเห็นไหม
อืม
ยังเป็นแบบหย่อนคล้อยฝั่งนี้พี่หนุ่ยหันหลังเฉยๆนะแต่พี่หนุ่ย ทำฝั่งนี้ เห็นไหม
ใช่โอ้
อันนี้หย่อนไหมคะ
ใช่
อันนี้เห็นเลยนี่ใช่
เลยอ่ะ
อันนี้คือตึงขึ้นไหม
ตึงใช่กระชับตึงอันนี้ดู
เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือยังแบบต่างกันไปคือเส้น
เหลวเหลว
หลวมๆ
หนึ่งเลยนะ
อ่า
อ่าใช่
ต่างกันมากเลย
อันนี้คือความแตกต่างของ body นะคะ ก็คือแบบโอ้โหตึงขึ้นจริงอะ
อ่า
อืมครั้งแรก
เนี่ย เห็นไหมนะคะว่าฝั่งเนี้ยที่ไม่ได้ใช้ลองดูเส้นนี้ก็ได้อะเห็นไหม
อืม
หย่อนไหม
หย่อนหย่อน
แต่ว่าฝั่งนี้ล่ะ
ย้วยย้วยนะแบบเขาเรียก
อันนี้ฝั่งตึง
ตึงไหม
เออใช่
กระชับ
ใช่ อันนี้คือครั้งแรกแค่ใช้ body นะ
แสดงว่าถ้าเราใช้ต่อเนื่อง
ใช้ต่อเนื่องค่ะ ผิวเราจะอยู่อย่างเงี้ย คือบางคนเป็นแบบผิวส้มบิดออกมาแล้วแบบผิวส้ม อันนี้ลองดูนะ ผิวมันก็จะเป็นผิวส้ม แต่ฝั่งนี้ถ้าบิดออกมาค่ะ ก็จะเห็นย้วยกว่าเห็นไหม
โอ้ใช่ชัดเลย
เห็นเท่ากันไหมคะว่าไอ้ริ้วรอยที่มันแตกต่างกันกับฝั่งที่ใช้กับฝั่งที่ไม่ได้ใช้
อ่า อืม
อันนี้คือเห็นด้วยกันอะคือแบบมัน เอามาวัดดูก็ได้นะ มีใครมีสายวัดเนี่ย
อืม
มองด้วยตาเปล่าก็เห็น
เห็นไหม นะคะ
อืม
ชัดอยู่
มองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันยกจริงๆเนาะ
อืม กระชับขึ้นไปใช่
อืม
จริง อันนี้คือ body นะคะ ก็คือใช้คู่กันกับตัว shower gel ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้นะ ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้นะเนี่ยนะคะ แต่ใช้คู่ ลองดูนะ ฝั่งที่ไม่ได้ใช้อ่ะลองขีดเส้น เห็นไหมคะ
เห็นเป็นรอยสีขาวเป็นรอย
เห็นไหม แต่ฝั่งนี้ลองดูนะ เห็นไหมคะ
โอ้ไม่เห็นไม่มี
กรีดเหมือนกันเลย กรีดเหมือนกันอ่ะ
อ่า อ่า
กรีดเหมือนกันนะ อ่ะเอาอีกรอบนึง ตัวนี้จะแดง
อ่า
แต่ฝั่งนี้ได้เห็นคะ
อันนี้จะแห้ง เจ็บไหม
เห็นไหม
อืม
อันนี้คือฝั่งที่เราใช้
เห็นเห็น อ๋อ
body
อืม
กับ shower gel
อืม
นะคะ เพราะว่าอันนี้นะคะบอกเลยว่าผิวเราค่ะ ถ้าใช้ต่อเนื่องนะ ไอตัวเนี้ยตัวเดียวก็ได้ จะเรียบเนียนมาก แต่ถ้าใช้คู่กันค่ะ ผิวเราไอที่เป็นผิวส้มค่ะ ก็จะกระชับขึ้น รู้สึกเผาผลาญนะคะเนาะ อันนี้สำหรับตัว body อ่ะหันหน้าได้เลยค่ะพี่หนุ่ย เป็นยังไงคะ
กระเช้าแล้วมัน burn burn ร้อนๆอุ่นๆอ่ะ
อืม
เอออุ่นๆแล้วรู้สึกว่า
เออเวลา ฝั่งนั้นเห็นไหมยังเป็น
ยัง
ฝั่งนี้ล่ะ
ลองเขย่า
เออ
เออ เออ
เขย่าแขนได้พี่
เนอะ
ก็รู้สึกด้วยตัวเอง
เขย่าสองแขนพร้อมกันดิ
ใครรู้
เออ
เออ
พี่หนุ่ยรู้สึกตัวเองไหม
เออเอ้ยผิดกันเลย
เออมันจะ
แต่ฝั่งนี้แบบมันไปตาม
เด้ง
เออ เออเนาะ
<laughs> มันเด้งมันเด้งอืม
ใช่ อันนี้คือแบบหูแล้วก็อ่ะผิวแห้งอยู่ผิวแห้งแล้วอ่ะเทียบแขน
มันเด้งย้วย
ยังเป็นแบบโอ้โหยังรู้สึกแบบ
อ่าใช่ก็ยังส
น่าใช้เนาะ
ออร่าขึ้น
อันนี้คือผิวเรียบเนียนสว่างนะคะ
สว่างขึ้น
อันนี้คือการใช้
อืม
body แค่ครั้งเดียว ถ้าเราใช้ต่อเนื่องล่ะคิดว่าดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดี
ดีนะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ทั้ง หน้าท้องนะคะ แล้วก็ต้นขาใช้ได้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปตัด